ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 1626 ชุด อิทธิปาฏิหาริย์หลวงปู่เดินหนอีเกสาโร ตอนที่3คำสอนสุดท้ายและบารมีที่ยังคงแผ่ปกป้อง หลวงปู่เดินหนอีเกสาโรกับมนุษย์ในยุคสุดท้าย และอย่างที่ท่านได้ฟังกันในตอนที่แล้ว หลังจากปีพ.ศ. 2536 ที่ทุกคนคิดว่าหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรจากโลกนี้ไปแล้วนั้น อภินิหารของท่านยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องลึกลับ และน่ากลัวยิ่งกว่าที่เคยเล่ามาเสียอีก ท่านยังคงเรียกวิญญาณกลับมาเตือนภัยใหญ่ ยังคงแผ่พุทธคุณผ่านวัตถุมงคลให้ศิษย์รอดพ้นจากน้ำท่วมโควิดและอุบัติเหตุร้ายแรง ยังคงปรากฏในความฝันของผู้ป่วยหนักเพื่อให้จิตสงบก่อนจะละสังขาร ท่านไม่ได้จากเราไปจริงๆ บารมีของท่านยังแผ่ปกคลุมแผ่นดินนี้ ยังเฝ้ามองยังคอยช่วยเหลือผู้ที่มีศรัทธาและปฏิบัติตามคำสอน และในตอนสุดท้ายนี้ เราจะพาทุกท่านไปสู่ส่วนลึกที่สุดของเรื่องราว คำสอนสุดท้ายที่ท่านฝากไว้ให้มนุษย์ยุคนี้ คำทำนายที่ยังไม่เคยเปิดเผยอย่างเต็มที่ การเชื่อมโยง กับพระอริยสงฆ์องค์อื่นๆในกลุ่มพระโลกอุดร และสิ่งที่มนุษย์เราจะพบเจอในอนาคตอันใกล้นี้ หากเราไม่ตื่นรู้และสร้างบารมีให้ทัน ก่อนอื่น เรามาทบทวนคำทำนายสุดท้ายที่ท่านฝากไว้กับลูกศิษย์รุ่นใหม่หลังปีพ.ศ. 2536 ผ่านบันทึกของคนขลังคลังวิชา และการเล่าปากต่อปากจากศิษย์ใกล้ชิด ท่านเคยตรัสในพิธีลับครั้งหนึ่งราวปีพ.ศ. 2540 ว่า ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า แผ่นดินจะสั่นสะเทือนในทะเล น้ำจะยกตัวสูงขึ้นมาท่วมที่ราบลุ่ม ไฟจะลุกไหม้จากฟ้า และจากใต้ดิน โรคภัยจะมาเป็นระลอกระลอก เหมือนคลื่นที่ซัดไม่หยุด มนุษย์จะเกิดความโลภมากขึ้น โกรธมากขึ้น หลงมากขึ้น จนกรรมหมู่ส่งผลให้โลกทั้งใบทุกข์ทรมาน แต่ หากมนุษย์ตื่นรู้ หากสร้างบุญหมู่ หากแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ภัยใหญ่จะเบี่ยงเบนได้บางส่วน มนุษย์จะเป็นเกราะป้องกัน จิตจะสงบแม้ในยามทุกข์ ลูกศิษย์ที่ได้ฟังคำนี้ในตอนนั้นบันทึกไว้ว่า ท่านพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่แฝงด้วยความเมตตา ท่านไม่ได้บอกวันเดือนปีที่แน่นอน เพราะท่านมองเวลาในมิติที่ต่างจากมนุษย์ แต่ท่านเน้นย้ำวิธีเบี่ยงเบนภัยไว้ชัดเจน วิธีเบี่ยงเบนภัยตามที่ท่านสอนมีดังนี้ 1. ทำบุญหมู่ใหญ่ ไม่ใช่ทำคนเดียว แต่ชวนเพื่อน ญาติ ชุมชน ร่วมกันถวายสังฆทาน ถวายปัจจัยสงฆ์ ปล่อยสัตว์ ปลูกป่า ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ท่านเคยตรัสว่า บุญหนึ่งคำรบของหมู่ชน สามารถเบี่ยงเบนภัยใหญ่ได้ หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังซึ่งผลตอบแทน 2. แผ่เมตตาภาวนาทุกวัน สวดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่เลือกมนุษย์ สัตว์ ผีเทวดา มารยักษ์ ท่านสอนคาถาแผ่เมตตาง่ายๆว่า สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปชา โหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงปราศจากเวรภัย จงปราศจากทุกกายทุกใจ จงมีความสุข จงรักษาตนให้พ้นทุกข์ 3. เจริญสติพิจารณาอนิจจังทุกวัน ท่านเน้นว่า ระลึกถึงความตายทุกวัน จะทำให้จิตไม่ยึดติด ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง เมื่อภัยมา จิตจะมั่นคง ไม่หวาดกลัว 4. บูชาวัตถุมงคลด้วยศรัทธา ไม่ใช่บูชาแบบงมงาย แต่บูชาแล้วนำไปใช้ทำความดี อาราธนาท่านทุกวันด้วยคาถาที่ท่านเคยสอน นะโมโพธิสัตโต หลวงปู่อิเกสาโร นามะสุขภละ สุขบารมีโย สุขนิพพานัง สุขังอโหสิ พินทุกาโร ตังตวัง โหตุสัพพทา คำทำนายเหล่านี้เริ่มปรากฏเป็นจริงในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมา น้ำท่วมใหญ่ ไฟป่า โรคระบาด แผ่นดินไหวรุนแรงในหลายพื้นที่ ลูกศิษย์หลายคนจึงนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติ จัดทำบุญหมู่แผ่เมตตา และพบว่าชีวิตพ้นภัยได้จริง ต่อมาเราจะพูดถึงการปรากฏตัวของท่านในสมาธิหรือจิตภายในของศิษย์ยุคใหม่ มีศิษย์คนหนึ่งชื่อนามสมมุติว่าพี่เอก เป็นวิศวกรที่เคยเครียดหนักจากการงานและปัญหาครอบครัว ปี 2566 พี่เอกเริ่มฝึกสมาธิตามคำสอนของท่าน นั่งทำสมาธิวันละ30 นาที พิจารณาธาตุสี่ คืนหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิ พี่เอกเห็นภาพภายในจิต ท่านเดินมาจากความมืด สวมจีวรสีเข้มถือไม้เท้า แล้วนั่งลงตรงหน้า ลูกเอ๋ย อย่ายึดติดกับทุกข์ ทุกข์เกิดจากกิเลส จงละโลภโกรธหลง จงทำบุญต่อเนื่อง จงแผ่เมตตาให้คนที่เคยทำให้เจ็บ แล้วจิตจะเบาสบาย ชีวิตจะเปลี่ยน หลังจากนั้น พี่เอกเริ่มทำบุญสม่ำเสมอ งดโกรธคนที่เคยทำร้าย ภายใน6 เดือน ปัญหางานและครอบครัวคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ พี่เอกเล่าว่า ผมรู้สึกว่าหลวงปู่ยังอยู่กับผมจริงๆ ไม่ใช่แค่ในรูปถ่ายหรือเหรียญแต่ในจิต เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับศิษย์อีกหลายคน บางคนได้ยินเสียงแหบๆเบาๆในหูตอนที่ตื่นนอนบอกให้ไปทำบุญเพิ่ม หรือว่าระวังในการเดินทาง แล้วก็เกิดเหตุการณ์จริงตามนั้น ส่วนการเชื่อมโยงกับกลุ่มพระโลกอุดร ท่านเคยตรัสว่า ท่านไม่ใช่องค์เดียวที่ค้ำจุนพระศาสนาในยุคกึ่งพุทธกาล ท่านยังมีพระอริยสงฆ์องค์อื่นๆที่ธุดงค์อยู่ในป่าลึกถ้ำลึกภูเขาลึก ยังคงนั่งสมาธิแผ่เมตตาไม่เคยหยุด ท่านเคยกล่าวว่า พระเหล่านั้น ไม่เคยออกมาแสดงตน แต่บารมีแผ่ปกคลุมแผ่นดิน บางครั้งลูกศิษย์ที่มีวาสนาจะพบร่างสังขารหรือเห็นแสงในป่า หรือฝันเห็นพระรูปใดรูปหนึ่ง แล้วได้รับคำสอนที่ลึกซึ้ง ลูกศิษย์บางคนจึงเชื่อว่า ในอนาคตอาจจะมีเหตุการณ์ที่โลกพบพระสังขารหรือถ้ำลึกลับเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณว่ายุคเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง และสุดท้าย คำสอนสุดท้ายที่ท่านฝากเอาไว้ให้มนุษย์ในยุคนี้เพื่อให้รอดพ้นจากทุกข์ใหญ่ในยุคกึ่งพุทธกาล ที่กำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยน ท่านเคยตรัสผ่านร่างทรงครั้งสุดท้ายว่า โลกนี้กำลังใกล้จุดเปลี่ยน มนุษย์จะต้องเลือกระหว่างสองทาง ทางหนึ่งคือ ทางแห่งกิเลส โลภโกรธหลง นำไปสู่ทุกข์ใหญ่ ภัยพิบัติรุนแรง เวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด อีกทางหนึ่งคือทางแห่งบุญ ศีล สมาธิ ปัญญา นำไปสู่ความสงบสุข แม้กายจะตาย จิตก็ไม่หวาดกลัว จงเลือกทางที่ถูกต้อง จงทำบุญใหญ่ จงแผ่เมตตา จงระลึกถึงความตายทุกวัน จงยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แม้โลกทั้งใบจะวุ่นวายก็ตาม จิตของเจ้าจะสงบ และเมื่อละสังขาร จิตจะไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม หรือหากบารมีถึง จิตของเจ้าจะถึงนิพพาน นี่คือคำสอนสุดท้ายที่ท่านฝากเอาไว้ ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้ตื่นรู้ เพื่อให้มนุษย์เราหันกลับมาสร้างบุญ สร้างปัญญา ก่อนที่กรรมหมู่จะส่งผลอย่างเต็มที่ และด้วยคำสอนนี้ เรื่องราวของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโร ก็ปิดฉากลงในตอนนี้ แต่บารมีของท่านไม่เคยปิดฉาก ท่านยังคงแผ่เมตตา ยังคงเฝ้ามอง ยังคงคอยช่วยเหลือผู้ที่มีศรัทธา และปฏิบัติตามคำสอน ขอให้ทุกท่านจงนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติ จงจุดธูป5 ดอก ตั้งนะโม3 จบ สวดพระคาถาบูชาท่านทุกวัน จงทำบุญแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ จงระลึกถึงความตายทุกวัน แล้วบารมีของท่านจะคุ้มครอง จะนำพาท่านไปสู่ความสงบสุข ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ขอให้ทุกท่านได้รับพรจากหลวงปู่เดินหน อีเกสาโรเสมอ สาธุ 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 ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ